สวัสดีครับพี่น้อง พบกันอีกครั้งกับช่องชัยเมืองโปงลางนะครับ ประเด็นที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็เรื่องสถานการณ์ต่างๆ นะ ที่มันเกิดขึ้นกับลุงพลป้าแตนนะครับ ซึ่งผมเองก็ในฐานะหนึ่งที่เคยผ่านโลกการเจรจาฟ้องร้องไกล่เกลี่ยหลายๆ คดีมานะครับ ก็อยากจะมีข้อแนะนำนะครับ เรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคมเนาะนะครับ จากประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะครับ ที่มีความขัดแย้งระหว่างยูทูบเบอร์นะครับ ด้วยกัน หรือว่ากับลุงพลป้าแตนนะครับ คือผมจะพูดอย่างนี้นะครับว่า เรื่องของการอยู่ร่วมกัน หลักการง่ายๆ ก็คือเรื่องของอย่าผลักมิตรไปเป็นศัตรูนะครับ แล้วก็พยายามรักษาน้ำใจกันไว้นะครับ จะพูดจาอะไรก็ต้องไตร่ตรองให้ดีนะครับ ก่อนที่จะออกสื่อนะครับ ออกช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ เพราะว่าคำพูดบางคำมันก็หลายคนฟังแล้วเนี่ยมันจะคิดไม่เหมือนกัน เขาเรียกมองต่างมุมนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับ อย่างกรณีที่ลุงพลพูดออกมานะครับ เรื่องของคำพูดที่ว่า ผมก็ไม่ไว้ใจใคร แม้กระทั่งตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมมองว่าคำพูดนี้มันฟังแล้วมันไม่ค่อยสบายใจนะครับ ก็อยากจะให้คิดแล้วก็ไตร่ตรองนะครับ ก่อนที่จะพูดอะไรออกไป เพราะว่าลุงพลเองก็เป็นบุคคลสาธารณะเนาะ ป้าแตนก็เป็นสาธารณะนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่เขาหวังดีเขาก็คงไม่ได้คิดอะไรนะครับ แต่ถ้าคนที่มันหวังไม่ดีนะ เขาก็จะเอาไปใส่สีตีไข่ ให้ร้ายให้เกิดความแตกแยกนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าหลักการที่คุณจะ อยู่ในสังคมได้มันก็จะต้องมีอะไรบ้างนะครับสำหรับปัจจัยที่ไม่ใช่ปัจจัยสี่ทุกวันนี้เนาะนะครับ ก็จะมีเรื่องของเงินทองเรื่องกฎหมายเรื่องสื่อมวลชนเรื่องของมวลชนนะ ถ้าเกิดว่าวันหน้าวันหลังแล้ว มีคน คิดมองในแง่ลบแล้วก็เลิกติดตามอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายนะครับสำหรับตัวเอง แล้วก็สังคมนะครับดังนั้นผมคิดว่า ก่อนที่จะพูดจะจาอะไรกันมันก็ต้อง คือคุยกันก่อนนะเขาเรียกว่าไกลเกลี่ยนะครับ พยายามคุยกันก่อนนะครับก่อนที่จะลั่นวาจาอะไรนะครับก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ